เฮาก็บอก ค่ะ สวัสดีค่ะเนาะ มื้อนี้ยายปุ๊แชนแนลก็สิพามาอัดไอ้หน่อไม้ค่ะพี่น้อง เนี่ย แบบนี้เนาะ เนี่ย อาจจะบ่เห็นหน้าคนเว้าแหน่ ก็คือสิเห็นกันอยู่ในคลิปหลายๆ แล้วล่ะเนาะ เนี่ย บ่มีขา บ่มีอันขากล้องอีหยังมาจ้ะพี่น้อง เนี่ย หน่อไม้ เป็นหน่อไม้ไร่เด้อค่ะเด้อ ขาวๆ อวบๆ ค่ะ เนี่ย ที่นี่อัดแบบนี้เนาะค่ะ นี่แบบนี้ ก็คือสิได้มาประมาณนี้เนาะค่ะ นี่ นี่ บ่มี เพิ่นก็สิเอาไปนึ่งเนาะ อันนี้เพิ่นก็จะไปนึ่งอีกทีหนึ่งค่ะ เนี่ย กลับมาบ้านช่วงหน้าหน่อไม้เนาะ ก็สิได้หน่อไม้ เพิ่นก็สิเฮ็ดให้ค่ะ เนาะ ถ้าตามกันไปเนาะจ้า เนาะ นี่เนาะ ก็สิเฮ็ดจังซี่ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะค่ะ เอามาเก็บหน่อไม้แหน่ ใส่หม้อ บ่เป็นหยังบ่ล่ะ
เอาไปเลย
นี่ค่ะ
เอามันมีซ้ำนี้ เอามาไปใส่ล่ะ
อันใดถุงใหญ่ๆ เอาซ้ำนี่ล่ะ พอดีกิน เอาออก
เฮามีซ้ำนี่แหละ
อันใด ซึ่งติ
มันจะได้หนึ่งเดียว เดียวอันเดียว
นี่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้ล่ะไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนมาแล้วเนาะ ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นหน่อไม้แบบว่ามันหน่อต่ำเนี่ยก็บ่สมควรเฮ็ดดอกค่ะเนี่ย แต่มันสิเก็บไว้โดนบ่ได้ มันสิเน่าเนาะ ส่วนมากเขาเจ้าสิเอาที่หน่อไม้ที่สูงๆ ขึ้นจักหน่อยเนาะ มาที่ก็อยากได้หั่นได้นี่พี่น้อง มารีบไปรีบ บ่ได้บอกไผจักคน นี่เนาะค่ะพี่น้อง กดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ให้ด้วยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็จะไปนึ่งเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เบิ่งนำกันเลย นี่ค่ะพี่น้อง ที่นี่เจ๊ป้าเพิ่นแกงหน่อไม้สู่กิน อันนี้ผักกะแยง ผักกะแยงนาเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มีเห็ดใส่นำจักหน่อย เห็ดเข็มเนาะ อันนี้ก็บวบ แซ่บๆ เนาะค่ะเนาะ ถ้าเบิ่งติดตามไปนำกันเลยจ้า เนี่ยพี่น้อง มืด บ่เห็นแกงหน่อไม้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้โห เดือดบบๆ แต่กะสิทุลักทุเลแน่เนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาบ้านนอกกะอีหยังกะสิบ่ค่อยพร้อมเนาะค่ะ แต่บ้านๆ กะแซ่บเด้อจ้า นี่ แกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ แกงหน่อไม้เดือดบบๆ เลยจ้า หมุนหน้าหมุนหลังเนาะ กะสิบ่ค่อยเห็น ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้กะสิขอจบแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวสิอันถ่ายให้เบิ่งเป็น EP EP ไปเนาะ จ้า สวัสดีค่ะ คลิปนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ